อ่ะ อาบน้ำไม่ให้เป่า เป่าก็ไม่แห้ง ไม่ยอม แล้วมาเลียเองเหรอ มันใช้ได้ที่ไหนอะน่ะ น่ะ เป็นลูกอยู่น่ะ เดี๋ยวค่อยดูมันเน่านะ มันเหม็นนะ เดี๋ยวขนร่วงเป็นหย่อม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  ไม่เป็นไรหรอกขนก็ไม่มีอยู่แล้ว เดี๋ยวไม่อาบให้แล้วนะ เดี๋ยวให้ส่งให้หลานอาบ เดี๋ยวไม่ต้องมาโวยวาย เออ เดี๋ยวเอากลับไปให้ลุงออฟอาบให้ ดีไหม เออ อาบให้ไม่ยอมให้เป่า เป่าก็ไม่แห้ง แล้วเดี๋ยวขนก็ร่วง เดี๋ยวก็โวยวาย เห็นไหม หายใจน่ะ เหนื่อย สู้จนเหนื่อย สองขาหลังน่ะ ไม่ได้เลยน่ะ เป็นไม่นี่เลย ไม่แห้งเลยอะ ทำไงเนี่ยตอนเนี้ย ตัดขาทิ้งนะ ตัดหางทิ้งนะ ให้มันเน่าอยู่น่ะ ตัดทิ้งดีไหม ฮะ ฟังเฉยๆ หรือยังไง ไหนฮะ เอามาคุยกันหน่อยดิ ฮะ ครั้งหน้าไม่อาบให้แล้วนะ แม่ไม่อาบให้แล้วนะ เอาไปให้หลานอาบนะ รู้เปล่า เอาไปให้หลานอาบ ถ้ากลับมาเนี่ยขาเขอเดินไม่ได้เนี่ยไม่ต้องมาบ่นกับแม่นะ อุตส่าห์อาบให้ สงสารขาไม่ค่อยดี ปวดขา แล้วดูสภาพ เนี่ย แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นไม่แห้งอะ แล้วโดนก็ไม่ได้นะขาน่ะ อยากจะซัด ขอสักที